สวัสดีค่ะ วันนี้ปองก็จะมาทำแกงหน่อไม้นะคะ โดยการใช้ใบพริกแทนใบย่านางนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่มีย่านางนะคะ พอดีมีพี่เขาแนะนำว่าใช้ใบพริกทำแทนก็ได้นะคะ ปองก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ เพราะว่านี่ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว พริกปองเพิ่งออกดอกคงจะไม่ได้กินลูกนะคะ ก็เลยจะใช้ใบนะคะ ไปทำเป็นน้ำย่านางแทนใบย่านางนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
ทุกคนนะคะ อยู่เมืองนอกอยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าไม่มีใบย่านางนะคะ ปองแนะนำนะคะ ให้ใช้ใบพริกนะคะ นี่ใบบักพริกค่ะ มาแทนย่านางนะคะ เราต้องรู้จักดัดแปลงนั่นเองนะคะ โอ้ทองข่อยก็หอมแห้งแท้เสียมาตำเลยถ้าใครมีเคี่ยงปั่นก็ปั่นโลดนะคะ แต่ปองมีเครื่องปั่นอยู่แต่ว่าขี้เกียจล้างรู้เหตุผลข่อยเป็นอย่างนั้นเลยตำค่ะตำแหลกๆแล้วก็เอาไปคั่นเอา ใส่ใบบักพริกเลยค่ะ อันนี้สูตรพี่เขาบอกมานะคะ อยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าจังหวะนะมันมียานางเนาะแต่นี้ก็มียานางกระป๋องแต่บางทีเราก็ไม่ได้ไปที่ร้านนะคะ ก็จะใช้ตำเอาค่ะ เพราะว่าบักพริกมันก็สิบ่ออกหน่วยให้ปองกินแล้วล่ะนะสิแกงเห็ดใส่หน่อไม้จักหน่อยนึงสันพอดีอยากกินตำให้แหลกๆนะคะมาใช้ยอดบักพริกเท่านี้ละค่ะสิบ่อยากตำโดน เดี๋ยวคนข้างล่างเขาสิว่า นี่เรียบร้อยแบบนี้นะคะตำให้แหลกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำมาเอาน้ำมาเทใส่เอาน้ำหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำผสมลงไป แล้วก็จะเอาไปกรองนะคะ นี่เด้อสิได้น้ำย่านางทิพย์เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปกรองนะคะกรองนั่นเองนะคะ เทกรองเอากากมันออกนะคะ โอเคเห็นไหมจะดัดแปลงเอานะคะ ทุกคนเนาะอย่างว่าเนาะบีบค่ะ บีบออก เอาสีซื่อๆเนาะนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เราก็จะได้น้ำย่านางเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไปทำการแกงเลยค่ะ
ข้าวเบียร์นะคะข้าวเบียร์ก็คือข้าวสารนั่นเองเนาะบ้านข่อยเอิ้นข้าวเบียร์พุ่นเด้
ตำให้แหลกๆนะคะ มาไว้นิดหน่อย แล้วก็จะได้มีรสชาติเข้มๆ บอก มันเหนียวๆ เนาะ บางคนก็ใส่ บางคนบ่ใส่ก็แล้วแต่ มักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่เด้อ เราจะแกงใส่ก็เป็นหน่อไม้ขวดแบบนี้นะคะทุกคน ใส่ขวดหนึ่งพอดีกับ เนี่ยค่ะ เห็ดนะคะ ก็เป็นเห็ดดำนะคะ ไปเก็บได้มาออยหนึ่งนะคะ ก็เลยจะเอามาแกงใส่กับหน่อไม้ แล้วก็นี่จะเป็นเห็ดถั่วค่ะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วเหลืองเนาะ เห็ดรวมออยหนึ่งกับแกงหน่อไม้ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เทน้ำบักพริกหรือว่าน้ำใบย่านางของเราลงไปนะคะ แล้วก็นะคะ เพราะว่ามันจะสุกช้าเนาะ เราก็ต้องใส่ลงไปเลย อันนี้แล้วแต่เราชอบนะคะ เราจะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอให้ข้าวมันสุก เราก็ต้องจะใส่ลงไปก่อนนั่นเองนะคะ
หน่อไม้ลงไปนะคะ คน คนมนุษย์ให้เข้ากัน โอเคค่ะ
ตามด้วยเห็ดเลยค่ะ เห็ดลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้อันนี้สุกจักหน่อยนะคะ แล้วค่อยจะเติม
พริก ปลาร้า ปลาแดก
แซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ฟัง ใส่หน่อยก็แซ่บนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนโลดนะคะ ใส่พริกลงไป
นี่ค่ะ
ใบบักกูดกับผักอีตู่ฝรั่งนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับแกงหน่อไม้นะคะ โดยการใส่ใบย่านางทิพย์นะคะ ก็คือว่าใส่ใบบักพริกแทนย่านางเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองไม่มีย่านางนะคะ ก็สามารถเอาไปอะแดปใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บัดตานี เสร็จแล้วค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้ง่ายๆนะคะทุกคน ไปค่ะ ถือข้าวมากินนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง บาดทีนี้เรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ โดยใช้ใบย่านางทิพย์หรือว่าใบพริกนั่นเองนะคะ มากินกันเลยนะคะ อาจจะไม่ได้กินให้ดูนะคะ เดือดบุบบับบุบบับบุบบับนะคะ พอแล้วค่ะ เดือดบุบบับบุบบับบุบบับ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดดำนะคะ มามาพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันค่ะ บาดที่นี่ โอ้ย ควันหุยๆ กำลังฮ้อนๆ เลยค่ะ มาค่ะ จกข้าวเหนียวมาตุ้ยนำกัน โอ้ย ข้อยสิกินให้เบิ่ง มาดูกันว่าเราจะได้กลิ่นอันนั้นบ่เนาะ กลิ่นอิหยังก็กลิ่นอันเหม็นเขียวใบบักพริกบ่เด้อพี่น้อง ฮ้อนๆ มาเด้อ เอาข้าวมาคุ้ยนำกัน อุ้ย แซ่บ แบบว่า มาเลย ปั้นข้าวมาคุ้ยนำกัน บ่ได้กลิ่นเหม็นเขียวอันใบบักพริกเด้พี่น้อง แบบว่าได้กลิ่นใบบักกูดกับอันนั้นมันก็สิแบบ อิหยังก็ตัดไปเลยแหม ไม่รู้ แซ่บนัวค่ะ ใบอันบักพริกใส่แทนใบย่านางแซ่บคักพี่น้อง บ่ได้กลิ่นเหม็นเขียวใบย่านางเลย ใบอันบักพริกเลยเด้ อันกลิ่นบักกูด กลิ่นผัก อันผักอีตู่ฝรั่งกลบเบิดเลยพี่น้อง นัวคัก มาเลย อีกคำหนึ่ง ฮ้อน ตุ้ย เบิ่งข้าวอันนี้ ข้าวเบียร์ข้อยก็ใส่หลายโพดเนาะ น้ำแห้งเบิด กินนั่น เห็นบ่สีมัน สีเขียวๆ นี่ โอ้ย แซ่บ ใส่แทนกันได้เด้อ เอาไปดัดแปลงลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
Thanks you for watching.